โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Darksiders ภาคสองนะครับนะ โอเค ก็เป็นเกมอ่าสเปคต่ำนะครับนะ ก็เป็นเกมเก่าหลายปีแล้วแหละนะ ซึ่งภาคแรกผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็มารีวิวภาคสองให้ดูกันก่อนนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาเล่นภาคสองก่อนนะครับ บอกว่ากด C เพื่อ Summon ได้ อ๋อ กด C เพื่อเรียกม้า แล้วก็เก็บม้าได้ โอเค Space bar เป็นกระโดดปกติ โอเค อ๋อ เหมือนจะเป็นการพุ่งนะครับนะ อ่า แล้วก็จะมีการเก็บค่าพลังงานทางขวามือบนนะครับ ค่าพลังงานที่ม้าพุ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในเหมือนจะเมืองหิมะอะไรสักอย่าง โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ไหนแล้วครับ โอเค คลิกซ้ายก็เป็นการต่อสู้ปกติ ใช้เหมือนจะเคียว กด spacebar เพื่อปีนกำแพง โอเค คลิกซ้ายเพื่อ attack โอเค ได้เวลาสู้แล้วครับ มาอ่าอ๋อ เพื่อหลบการโจมตี โอเค กด เอฟ เพื่อม้วนตัว โอเคครับอุ้ย โอเค ก็เพิ่งเล่นนะครับนะ เออ ก็ <laughs> ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ โอเคอ่า เหมือนเขาจะ drop ของให้เราด้วยนะ โอเค เราก็ต้องเก็บไป เก็บของไป โอเค กด O เพื่อใส่อุปกรณ์นะครับ ใช่เปล่าโอเค ก็ไปกันต่อครับ โอเค คลิกขวา อ๋อ ก็ใช้ขวานที่เราใช้ไป นี่กดค้างก็เป็นการทุบนะครับ ก็มีท่าคอมโบคือคลิกรัวๆแล้วก็ อ่า โคตรเท่ เกมนี้รู้สึกว่าจะไม่มีปุ่มวิ่งนะ เพราะเป็นม้วนตัวปกติ ถึง Dark Forest อ่าน Dark Forest หรือเปล่า Fortress ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ต้องขอโทษด้วย ข้ามไม่ได้ครับแสดงว่าต้อง อะไรสักอย่าง อ่าปีนกำแพง โอเคครับ แล้วตรงนี้ก็มีเหมือนจะ ปีศาจนะที่เราสู้ไป โอเค เข้ามาก็ใช้ขวาน หลิอืม อืมแตกสวย นี่ก็หีบเปิดนะครับ ดูกันจะได้อะไร โอเค ก็ได้เลือดมาสามอันครับนะ โอเค อันนี้ก็ต้องปีนกำแพงครับ นะ โอเค ซ้ายมี เข้ามาดิ อืมแตกไป โอเคได้ขวานแรงกว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ สู้กับไอ้ตัวนี้ก่อน มาดิมาดิ เออร้อย เปลี่ยนขวานก่อนนะเมื่อกี้เหมือนจะค่าพลังนี้มากกว่าอันเก่ามันหกสี่ถึงเจ็ดหกนะอันนี้เจ็ดเก้าถึงเก้าเอ็ดเลยโอเค แน่นอนครับว่าแรง แน่นอน มากันต่อ อันนี้ไปทางไหนนะข้างล่างไปไม่ได้ ทางไปนะครับน่าจะก็จะกระโดดนี่หรือเปล่าอ่า แล้วกด เอ ดี เพื่อโอเคเพื่อเลื่อนนะครับ จากนั้นเขาก็กด Shift แล้วก็ก็ Space Bar เพื่อเป็นการกระโดดไปฝั่งโน้น โอเคเอาเดี๋ยวต้องเล็งให้ตรงนะ มา ข้างข้าว ปั๊บ ปุ๊บโอเค เจอไอ้นี่ละ รู้สึกเราจะสู้มันได้อย่างง่ายดาย ไม่แตกอืมร้อย อ่าเฮ้ยได้ขวาน โหแต่สแต็กมันเบาเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกัน สแต็กมันเบา อ๋อสามตัวมาดิ มาดิสามตัวแล้วไงสามตัวแล้วไงสามตัวแล้วไง สามตัวแล้วไงเล่า โอ้ยผมโดนฟันไปทีนึงนะเมื่อกี้ โอเค ดูสแต็กขวานนิดนึง แปดเอ็ดกับ อ่าอันนี้เจ็ดเก้าถึงเก้าเอ็ด แปดเอ็ดถึงแปดเก้า มันก็ไม่ต่างกันนะครับนะต่างกันแค่สอง ผมอยากใช้อันนี้นะ ลองใช้ดูครับ มันน่าจะ work ขวานมันลองอันนี้ดู โอเค ก็ใช้ได้ ก็ลองเปลี่ยนใช้ดูครับ ปึ๊บ โอเค พุ่งตัวย้ายฝั่ง ย้ายไปอีกฝั่ง กด E เพื่อ อ๋อ โรยตัวลงมาครับ โห ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะนะครับนะ มาดิ โอ้ยทุบสาม ทุบสาม เรียบ วันหมดครับ เรียบร้อยฮะ ชุดเดียว เก็บไป เก็บไปก่อน ทุบทีเดียวแตกครับ โอเค เมื่อเราจะได้รองเท้ามาใหม่ครับนะ รองเท้า บวกสี่ ก็ได้ขวานไม้หนึ่งอัน เอ้ย ได้ค้อนไม้หนึ่งอัน อันนี้ก็ ขึ้นไม่ได้ โอเค ต้องปีนกำแพงอ่ะ กำแพงมีเถาวัลย์นะ อย่าบอกนะว่าปีนข้างบนได้ด้วยเนี่ย โอ้โห เหมือนสไปเดอร์แมนเลย โอเค ปีนไปก่อนนะ ลอยตัวลงมาเจอครับ เจออีกแล้วครับ ฟันทำไมฮะ มาดิครับ มาดิครับ เอ้ย ท่าอะไรเนี่ย อารมณ์เกมมันคล้ายๆกับเกม อาร์ พี จี ผจญภัยอะครับนะ ซึ่งเกมนี้ใช้สเปคก็เบาอะนะ แรมแค่สองก็เล่นไหวนะครับ ซึ่งคอมผมก็ไม่สเปคแรงอะไรขนาดนั้น ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับ โอเค พื้นที่นี้ว่าง อ้าว เจอบอสแล้ว ผมคิดอยู่แล้ว พื้นที่ว่างอย่างนี้น่าจะเจอบอสแน่นอน มา บอสตัวแรกของเกมนะ ไอใจแอนนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว เอ้ย กดติดติด อุ้ย อุ้ย โดน โอเค หลบก่อนนะ หลบก่อน กดชิปเพื่อโฟกัส อ๋อ มาดิ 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 บอสแล้วไง บอสแล้วไง เออ โดนไป เจ็บนะ หลบก่อน รู้สึกบอสตายง่ายจังเลยเอ้ยทำไมตัวเรามันแปลงร่างครับ ตัวเราก็เหมือนจะเป็นปีศาจนะครับ แต่เหมือนบอสมันมันตายง่ายจัง สแต็กน้อยมาก แล้วก็เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้เก็บไว้ก่อนฮะ อาวุธทุกอย่างมีประโยชน์ครับ นี่ก็ต้องปีนด้านด้านข้าง โอเค ผ่านอย่างรับเลยนะ อันนี้เหมือนจะ ให้เราตรงนี้หรือเปล่า โอเคฮะ ดันไปครับ เหมือนเราจะขึ้นมาที่ไหนสักแห่งนะครับผม ไปกันต่อฮะ ทางไหนวะทางนี้ทางนี้ ถ้าเป็นรูปอย่างนี้นี่แปลว่าปีนได้นะครับนะ เออ เกมแนวปีนนี่ คล้ายๆเกมแบบ Assassin's Creed เลยนะครับนะ ถ้าใครเคยเล่น ก็บอกว่าอะไร ปีนไม่ได้ อ๋อ ปีนไงวะ ปีนใต้กำแพงได้ด้วย ตัวเรานี่ปีนได้แทบทุกอย่างนะ เก่งมาก เกาะผนังได้ด้วย เก่งกว่านินจาอีกนะ ปีนไปโหนพุ่งได้หมดเลย Assassin's Creed สู้ไม่ได้ เมื่อกี้กับเดินทอนเห็นแล้ว โอเค แล้วก็พุ่งตัว โอเค ไม่มีปัญหาครับ เอาเลย กดชิป อืม ตรงนี้ไม่พลาด ขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีเยอะนะ มา เริ่มจากไอ้ตัวนี้ก็เลย นี่ มาดิ ล่วงไป เรียบร้อยครับ อุ้ยมีโดน เกือบโดนแล้ว เรียบร้อยครับ โอเค ตังมา ทางนี้ครับ เออ เกือบรอด ปึ๊บ โอเค เห็นไอ้นกตัวสีม่วงนี่บ่อยนะ เหมือนเราจะต้องตามมันหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ปึ๊บ เอ้า ล่วงไปตายเฉย เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ ต้องระวังระวังนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้อีก เอ้ย เดี๋ยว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 โอเค นิ่งไว้ โอเค รอลงมา spacebar เพื่อโดด ดึ๊บ โอเค ตรงนี้ต้องค่อยๆโดดฮะ ไม่งั้นร่วง โอเค เออเออ ค่อยๆครับ จึ๊บ โอเค ไปไหน ไปข้างบนนะ เออ โอเค ใช่ปะ ชิป ถ้ามีเสียงรบกวนภายนอกผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ คิดว่าจะล่วงซะแล้ว หน้า ปึ๊บ โอเค ชอบเวลามันปีนมากครับ อ๋อ ตอนนี้เราจะมาถึงที่ไหนสักแห่งนะครับ โอเค เนื้อเรื่องเกมมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากมายแล้วนะ ก็อาจจะแปลให้ฟังไม่ได้แล้วนะ ก็ต้องทำความเข้าใจเอาครับ ซึ่งอันนี้ภาคสองอะครับนะ มันจริงมันมีภาคแรกอะครับ แต่ผมยังไม่เล่นภาคแรกไง ผมเลยยังไม่รู้เรื่องราวว่าภาคแรกเป็นยังไงนะ ซึ่งภาคสองเนี่ยมันอาจจะต่อภาคแรกนะ ซึ่งผมไม่รู้เรื่องเรื่องราวมาก่อนนะ ก็อาจจะยังยังยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะกด skip เลยนะครับนะ โอเค เอ้ย อันนี้ใครเอ่ย อ๋อ อันนี้ผมเคยเห็นอยู่นะ เหมือนมันอยู่ในภาคแรกนะครับนะ โอเค โคตรเท่ อ่า อะไรอะ เพลงเท่จริงว่ะอุ้ย ลบ อื้อหือ อื้อหือ โอเค มาดิ มาดิ ไอ้ ไอ้ท่าอะไร อุ้ย มีท่าติดพื้นด้วย โอ้โห โดน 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 โอ้ย โอ้ย คอมโบชุดว่ะ หลบก่อน ใจเย็น โอเค ตัดเข้า cutscene นะฮะ โคตรเท่ เหมือนแบบตัวเอกมาสู้กันอะไรอย่างนี้ โอ้โห แต่ฉากนี้เหมือนเราจะโดนครับ เอาสปิลเลย ตัวนี้ก็เลือดจะหมด ผมขอเติมเลือดแป๊บ มา มาดี หลบได้ อุ๊ย ไม่เป็นไร อุ้ย โดน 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 เฮ้ย อุ้ย มันโดนท่า โอ้ย ทำไมโดนอ่ะ โหยหลบทัน หลบก่อน เอ้า มันไม่โดน แทงข้างหลัง แทงข้างหลัง โอเค เราก็ฟันไปฮะ ฟันชืบหลบได้ฮะ จังหวะนี้เหมือนจะ วิ่งแลกกัน ใครโดนฮะ ดูว่าใครโดน เย้ เหมือนมันจะโดนฮะ เรียบร้อยครับ เราชนะฮะ ก็เป็นการชนะที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะ อ่า ก็ชิวๆครับ เหมือนไอ้นี่พอเราพอเราชนะแล้วเหมือนมันจะกลายเป็นตะแกรงอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าอะไรเคียวอ่ะ ผมไม่มั่นใจน่าจะเคียว ที่ไม่กากพวก ตัวเรานี่ก็ โอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ย ฆ่าอย่างเลือดเย็น
The uncountable worlds of our universe swirl in an endless abyss. Many worlds.
Be still, horseman.
ก็ผมขอตัด part แรกจบไปเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะกดข้ามเลยนะครับนะ โอเคครับ ผมขอตัด part แรกจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวผมอาจจะมาทำต่อนะครับนะ โอเค ก็ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ